สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมนัทธรรมดา ตอนนี้มาเล่น Solar Smash เออผมเคยเล่นคนเดียวแล้ว แล้วผมเพิ่งมาอัดตอนนี้ ผมเคยเล่นตั้งแต่ตอนป หนึ่ง อืม ผมก็เลยปลดล็อกดาวมาเยอะมากเลย System หรือ Planet น่าจะ Planet นะ อ่านี่ไง Planet
เดี๋ยวเราขอกดก่อน
เดี๋ยวนะ วัดเตะเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ไม่ได้เล่นนาน อุ้ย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 
ไอ้นี้ฟ้าฟ้าเซอิซึ
ผมเบาเสียงดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันไม่ได้ยินเสียงผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้
อวกาศยาน
ยาน ยู เอฟ โอ เหรอ ติวติว
โห
ว้าว อันนี้แล้วกัน จิ้ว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 
ยังเหลืออีกหลายคน
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนหลังอ่ะ เดี๋ยวผมแถม เดี๋ยวผมแถม แถมไอ system ไอ system อันนั้นด้วยนะ อันที่สองที่ผมงงอันนั้นล่ะ ว้าว
เหรอ ยังไง
ติ่ง ติ่ง
อ้าวมันมาแล้วนะดูสิ
อะไร
เซิร์ฟเวอร์มันอ้ามันมา
เออ มัน ไอเจ้างูยักษ์ เจ้างูยักษ์ ตึ้ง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 อ้าว ยิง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  ยิงไม่ได้อะ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย โห
ร้อน
ไม่เห็นร้อนเลยอ่ะ อ่า มันจะกินโลกไปถึงเมื่อไหร่นะ ฮะ ไอ้เจ้ากาก อือแน่จริงก็มา มาต่อสู้เซ่บุ้ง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 ปีด เพิ่มรังสีการอันนี้หน่อยไหมก็ย่าเพิ่มรังสีให้มันให้มันแรงขึ้นไหมเอ้ย เดี๋ยวผมจะบอก Easter egg แต่ว่าทุกเออมันเป็น Easter egg นานแล้วแหละ แต่ทำไมมันค้างอยู่อย่างนี้ล่ะ โอเค นี้ แล้วก็กดไปตรงด้านบนนี้ครับ กดตรงนี้ไม่ใช่เราเล่น ปรับ เอ้ยไง setting ติ๊ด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 ปรับให้เป็นหกสิบหกอย่างนี้ แล้วก็ กดตรงนี้ นี่ เกมบังคับยานวู้ติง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  วีวี
แกขอลองบังคับหน่อย
ได้ดิ แต่ถ้าชนโลกครั้งหนึ่งตายเลยนะ
เฟส
บังคับ มันขยับหน้าจอไม่ได้นะ
อู้
ยิง มันสามารถยิงได้
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงเธอแล้วปิ้วปิ้วปิ้ว
ยิงอะไรอ่ะ ยิงยิงหลุมดำหรือไง ติ้ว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 เฮ้ยทำผมทำรูดีกว่า ทำรูเอาไว้ทะลุ เออเป็นไง เป็นไง
ให้อยู่ดีๆพิงมา
เทพ What the
ดู
เออเอ้ยตาย
ดู ดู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 
ผมจะเข้าไปในรูหนึ่งที่ผมเคยเห็น เออ เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ ตาย อ้าตึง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 
พนักงานใส่หมวกคริสต์มาสนะ
เหรอ
แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้อะ
ตรงน้องเต้งนางตรงน้องเต้งนางตรงน้องเต้งนางตรงเรื่องน้องแน่นอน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 นี่นอนนี่หนูนี่นอนนี่ ตัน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 โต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  โอ้ เมื่อกี้ผมร้องเพลงอะไรบ้าๆ หลบตรงนี้ แล้วก็ไปตรงนี้ระเบิดเลยนั่นนั่นนั่น เลี้ยวเลี้ยว โอเคอ้อ I want to die ปิ้ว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 ยิงรัวๆได้นี่นะ
อุ้ยนัดดูรถคันข้างหน้าดิ ดูดะ
อัดคลิปก่อนไม่ได้เหรอ บังไม่บังไม่ตั้งนี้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 
รถ
โอ้ยท่านผู้ชมผมเกือบตาย มา
ขอลองหน่อยสิ
ขอลองอ่ะ อ่ะ เอาดิ
แล้วไม่
แป๊บนึงขอผ่านนี้ก่อน
แกเข้าโลกไม่ได้อย่างไรชน
อืม ว้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาย
ตัวอะไรฉันอยู่จิ้วจิ้วจิ้ว
ดูจิ้ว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 อันนี้ของใครอ่ะ อันนี้ของอัดใช่ไหม
ใช่ ของก็ย่านั่งทับอยู่ เชื่อ
ขึ้นไปเลย ขึ้นไป
ฉันจะยิงดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์มันต้องใช้เลเซอร์ยิงนะ มันบินไปถึงดวงอาทิตย์ไม่ได้นะ ดิ้งดุงดังดุงดิ้งดุงดังดุงเดโรเดโรดังดิ้งดังดุงดาดีโดดาดีโอ
ฉันจะยิงข้างบน
นี่
ดูดิ
โอ้ยโอ้ยไปไหนแล้วอ่ะ
ถึงโลกแล้ว
ขอเล่นบ้างสิ อ่ะ อ่ะ
เอาเอา
ยิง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  ไป ทะลุตรงนี้
แหลก
หยุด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  ถ้าพูดว่าเล็กมันก็จะยิ่งเล็ก
ไม่แหลก
เปี้ยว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 อ้าวตายตายตาย
แบท
ฮะ
เพื่อนก็ยากนอนอ่ะพ่อแม่บอกว่ากระยากกล
What เด็กบ้าเด็กกล
เพื่อนเคยกลอ่ะ
เอ้ยสว่างมาก
จริงเพื่อนผู้ชายก็ยาก
เดี๋ยว นัดอัดคลิปอยู่
เพื่อนผู้ชายก็ยากกลตลอด
บุ้ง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 เย่เย่ ตาย นั่นเลยนั่นเลยนั่นเลยโอ้ยแสบตา ช่วยด้วยแสบตา โอ้ยกว่าจะผ่านมาได้ โอ้ยตายตายตา วากวาก ไปไปเลยไปไปเลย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  ตาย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  อ๋อนี่ไงอุ้ยอุ้ยไอยานไอยานที่ผมบังคับไปเมื่อกี้นี่นะ ตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็ อะไรพูดมา
กระดิ่ง
กระดิ่งแล้วก็แชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย
แล้วก็ดาว